ขนมเอ้ยขนมปังก็จะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วก็กลับบ้าน โอ้ย นั่งอยู่มันก็ ขึ้นได้น่ะ สวัสดีค่ะ ส่งกำลังใจเน่จ้า จ้าอย่ามาแรงหาอยู่หากินคือเก่าจ้า รอบสองมือนี้รอบสองแล้วเต่าเธอหนึ่ง เดี๋ยวเขาได้เยอะนะเนาะ สามสี่โลนะมั้ง ที่เก็บ จ้ะ ต่อกันอย่างนั้นเหรอ
ดู เปิดปุ๊บ
โอ้โห สวัสดีจ้า มาเด้อทักทาย สวัสดี ชมบรรยากาศ แต่ว่างได้แต่มื้อเช้านี้แน่พ่อปนสงสัยสิได้ไปกิน กับข้าวเก่า ปน สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนด้วยค่ะเด้อ สวัสดีเด้อพี่น้องเด้อมาทักทายกันเด้อจ้าเด้อ วันหยุด บางๆกันมา คุยกันจ้า ห่วย จ้าอย่ามาแรงหาอยู่หากินคือเก่าจ้า รอบสองมือนี้รอบสองแล้วเต่าเทื่อนึง แดดคักแดดเนี่ย พอตะบ่ายมาฝนตก
ปลาปลาอะไรครับโฟมวะ
สวัสดีจ้า นั่งชมวิวค่ะ ตกปลาเด้อพี่น้อง ไปหาใหม่ตรงนั้น ส่งกำลังใจหน่อยหน่อย สวัสดี ใช่เดือนไหม จ้าอย่ามาแรงหาอยู่หากินคือเก่าจ้า รอบสองมือนี้รอบสองแล้วเต่าเทื่อนึง ทักทายกันเลยจ้าเด้อ ผู้ใดผ่านไปผ่านมากับแวะแน่จ้าส่งกำลังใจหน่อยค่ะ กาดเด้อค่ะเด้อ สวยๆงามๆจ้า อยากถามหยังก็ถามได้เด้อจ้าเด้อ ชมบรรยากาศ ไปหาใหม่ตรงนั้น มื้อนี้ฝนตก จะมาเช้าแดดแดดละแดด กี่โมงแล้ว แล้วหนูไม่ได้เอาโทรศัพท์มาเหรอ
ไม่ได้ดูโทรศัพท์
พักเนาะพี่น้อง ปลาอะไรนะเมื่อเช้าอะปลาทับทิม พักเนาะพี่น้อง ปลาอะไรนะเมื่อเช้าอะปลาทับทิม
เราตามขวา
เดี๋ยว
จะเปลี่ยนที่
เผื่อมันจะไปเปลี่ยนไปไหนอีกล่ะ
ปะกลับไม่ได้
ไม่ กี่โมงนาฬิกาหนูกี่โมง แต่ว่าน้ำมันก็แห้งเยอะนะลดลงเยอะเลย วันนั้นน้ำมันยังไหลอยู่แต่วันนี้มัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขนมเอ้ยขนมปังก็จะหมดแล้วมั้ง หมดแล้วก็กลับบ้าน ขี้เล่นมากเลยแมวบ้านไอเต
ไม่ไม่ไปเล่นกับมันเหรอ
ไม่มันออกมาถนนไอ้เปา <laughs> แถมบอกว่าจะจะกลับไปเอาอ่ะเออ ท่ายสวัสดีกันจ้า คุยถามกันได้เด้อจ้าเด้อ เป็นจังไดน้อผ่านกันหรือยัง เงียบเหงา คาราเบล เพลงเปิดหยังเลยหนีมา หาตกปลาเล่นกับหลาน ท่ายสวัสดีกันจ้า คุยถามกันได้เด้อจ้าเด้อ ชมบรรยากาศค่ะสวยๆงามๆเด้อค่ะเด้อ ดูวิว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ เอาแต่และตอด ตอดอยู่โน่น แล้วหนูไม่ได้ยกมาเหรอหรือว่าใส่ขนม
ต้องอะไรดีมาละลาย
ระวังผีหลอกเด้อแอบเบิ่งอ่ะ พายกระเป๋ามาโอ้ ชมบรรยากาศค่ะสวยๆงามๆเด้อค่ะเด้อ ดูวิว ใส่ไส้เดือนเอา ใช่ไหม จ้ายังมาแรงหาอยู่หากินคือเก่าจ้า รอบสองมือนี้รอบสองแล้วเต่าเท่านึง เบิ่งบรรยากาศตกปลาค่ะ เงือบได้ เปลี่ยนที่ใหม่แล้วมั้ง